สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะดาวพุธย้ายครั้งนี้จะมาเพื่อส่งเสริมท่านและจะผลักดันหนุนนำสิ่งดีๆมาให้กับท่านเป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีๆเข้ามาจะเกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตาบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะดาวพุธย้ายวันที่6ตุลาคมไปจนถึงวันที่24ตุลาคมปี2567ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้ การงานที่ผ่านมาไม่ค่อยจะราบรื่น ได้ก็จะได้ก็ไม่ได้ถึงได้มาก็ได้ไม่เต็มที่กับสิ่งที่ท่านได้คาดหวังเอาไว้ แต่พอหลังจากวันที่6ตุลาคมเป็นต้นไป การงานของท่านจะดีขึ้นราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นและที่สำคัญหากท่านคาดหวังสิ่งใดท่านก็จะได้มาซึ่งสิ่งนั้นเรียกได้ว่าลงมือทำอะไรก็ตามนะคะมักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านได้ลงมือทำและหากกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่ท่านก็มีดวงจะได้มาซึ่งสิ่งนั้นมีดวงได้รับข่าวดีที่ท่านรอคอยด้วยนะคะใช้คำว่าข่าวดีเลยล่ะเพราะว่าบางท่านก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับตัวท่าน บางสิ่งบางอย่างบางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมคะบางท่านก็ได้งานใหม่ทำและเป็นงานที่ท่านนั้น มีความรู้สึกว่าอยากทำนะคะเป็นงานที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ทำงานที่อยากทำเป็นช่วงที่ท่านมีความสุข ไม่ค่อยจะมีเรื่องราวอึดอัดใจเหมือนช่วงที่ผ่านมา คนรอบข้างก็ทำให้ท่านมีความสุขขึ้นสบายใจกับคนรอบข้างมากขึ้นที่สำคัญคนใกล้ชิดบางคนจะคอยช่วยเหลือท่านดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะและในช่วงระยะเวลานี้ปากมีเสน่ห์ปากให้โชคให้ลาภ ท่านจะมีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์เหมาะแก่การศึกษาเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมและหากท่านจะต้องพูดคุยเรื่องที่สำคัญมากๆให้ท่านเตรียมตัวให้ดีๆก่อนเข้าไปพูดคุยซ้อมคำพูดให้ดีๆรับรองท่านจะทำสำเร็จ ในช่วงระยะเวลานี้หากท่านมีคู่แข่งท่านก็จะอยู่เหนือคู่แข่งไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม หรือหากมีเรื่องที่ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจต้องการความช่วยเหลือหากท่าน นึกถึงใคร นะคะโดยเฉพาะคนที่เคยช่วยเหลือท่านมาให้ท่านรีบเข้าไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะอย่างเงียบเพราะว่าเขาจะช่วยเหลือท่านได้ดีในช่วงระยะเวลานี้ช่วงนี้ท่านพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีค่ะ พูดอะไรออกไปคนเขาก็ยอมที่จะรับฟังเชื่อและคล้อยตามในสิ่งที่ท่านพูดเหมาะแก่การติดต่อ ผู้คนยื่นเอกสารสำคัญสำคัญทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวท่านจะประสบความสำเร็จช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนแนะนำสิ่งดีๆหากอยากจะทำอะไรก็ตามให้ท่านรีบลงมือทำโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอย่าอยู่นิ่งๆออกงานได้ยิ่งดีหรือเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆได้ยิ่งดีปรับเปลี่ยนและพลิกแปลงการขายนะคะจะเป็นผลดีกับตัวท่านมากๆมีดวงได้ออเดอร์รายใหญ่ด้วยดาวย้ายไม่นานตั้งใจที่จะทำอะไรให้รีบลงมือทำอยากจะทำอะไรทำเลยในช่วงระยะเวลานี้นะคะอยากได้งานทำท่านก็ต้องออกหาสมัครงานอย่าเก็บตัวอย่าเพิ่งท้อแท้ นะคะออกสมัครงานเถอะท่านจะได้งานทำพบปะผู้คนเด่นท่านจะมีแต่ได้กับได้ ท่านมีหน้าเมตตาในตัวหน้าตามีออร่าดูน่าเชื่อถือคนโสดในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์และเนื้อหอมนะคะ หากท่านนั้นอยากจะพูดคุยกับใครเดินเข้าไปพูดคุยกับเขาเถอะค่ะเขาจะเปิดทางให้เขาจะไม่ปิดกั้นแต่ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะให้ค่อยๆคบหาดูใจกันไปก่อนเพราะถ้าไม่ใช่อีกไม่นานจะมีเหตุการณ์ที่ท่านและเขาต้องแยกย้ายกันไปแต่สำหรับท่านใดที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วในช่วงระยะเวลานี้คู่ครองจะรักและเป็นห่วงท่านเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ชีวิตคู่ เป็นช่วงที่ ท่านและคู่ครองจะมีความสุขมากขึ้นจะได้ไปนั่นมานี่ด้วยกันที่สำคัญหากท่านต้องการขอความช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักเอ่ยปากเธอค่ะจะสำเร็จบางเรื่องคู่ครองคนรักจะช่วยเหลือท่านได้ดีเลยทีเดียวเป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ การงานบางท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลายท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่สำคัญยังอยู่ในช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะบางท่านจะได้เดินทางไกลไปในที่ที่ท่านอยากไปหรือจะได้ไปในที่ที่ท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อนมีข่าวดีจากการติดต่อ หรือว่า ดำเนินการด้านเอกสารนะคะติดต่อแล้วประสบความสำเร็จการเดินเอกสารต่างๆก็จะประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลานี้บางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นกู้ยืมสำเร็จนะคะหากที่ผ่านมาท่านทำอะไรก็ตามติดขัดช่วงนี้ราบรื่นขึ้นแน่นอนบางท่านจะได้เซ็นสัญญาแต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปอย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไปนะคะหากท่านจะตัดสินใจร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรร่วมกับใครก็ตามโดยเฉพาะคนใกล้ชิดคนที่ท่านไว้ใจ ท่านจะต้อง ทำหนังสือสัญญาให้ชัดเจนพูดคุยตกลงผลประโยชน์ก่อนที่จะลงมือทำอะไรร่วมกับคนอื่นและทำหนังสือสัญญาทุกเรื่องทุกครั้งท่านจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจและโทษตัวเองในภายหลังเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้บางท่านจะมีการตัดสินใจนำเงินไปร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรบางอย่างกับคนที่ท่านสนิทสนมหรือว่าไว้ใจฉะนั้นคำว่าเงินนะคะคำว่า ผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครให้ทำหนังสือสัญญานะคะอย่าใช้คำว่าเชื่อใจเพียงอย่างเดียวในช่วงนี้การเงินของท่านเข้ามาดีมีดวงได้เงินมากกว่า1ช่องทางมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้มีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับการลงทุนหรือทำงานหรือซื้อสิ่งของที่เกี่ยวกับการทำงานช่วงนี้รายรับของท่านเข้ามาเพิ่มมากขึ้นรายจ่ายก็เพิ่มขึ้นนะคะฉะนั้นท่านจะต้องมีสติในการใช้จ่ายท่านมีดวงจะได้ซื้อของชิ้นใหม่ นะคะหากไม่ใช่ของใช้ส่วนตัวของท่าน ก็อาจจะเป็นการซื้อของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้านซึ่งทดแทนของเก่าที่ชำรุดพังเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมได้มีดวงได้สิ่งของในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเป็นการที่ว่าท่านซื้อหามาเองหรือคนนึกถึง ให้ของขวัญของฝากในช่วงระยะเวลานี้และที่สำคัญหากท่านตั้งใจที่จะให้เงินใครท่านก็จะได้ให้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและบุคคลภายในบ้านบางคนจะเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานและการเดินทางเพิ่มขึ้นและ ข้อดีนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือแต่ในขณะเดียวกันคนรอบข้างบางคนในช่วงระยะเวลานี้ย้ำว่าบางคนนะคะจะนำปัญหามาให้ท่านต้องตามแก้ไขมีคนทำให้ท่านนั้นต้องหงุดหงิดโมโหอยู่บ้างฉะนั้นท่านจะต้องใจเย็นๆมีสติอยู่ตลอดเวลาควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการพบปะผู้คนหรือว่าออกงานสังคมจะเพิ่มสูงขึ้นแต่ว่าโดยภาพรวมดาวพุธย้ายรอบนี้ท่านจะมีโชคมีลาภมีเรื่องเด่นๆ3เรื่องนะคะ1ก็คือว่ามีข่าวดีด้านการงานทำอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ จะไปถึงเป้าหมายที่ท่านได้วางเอาไว้นะคะปากมีเสน่ห์นะคะข้อ2ปากมีเสน่ห์แต่ให้ระมัดระวังคำพูดให้มากๆระวังคำพูดจะทำให้ท่านเสียหาย ระวังคำพูดจะทำให้ท่านมีศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัว 3 ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินดีขึ้นรายรับเข้ามามากขึ้นหมุนเงินได้คล่องขึ้นแต่ว่ารายจ่ายยังคงสูงยังไงก็อย่าได้ประมาทด้านการใช้เงินก็พอนะคะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดและหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นสวัสดีค่ะ